คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus คุณทีจะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณทีเองครับตอนที่มีการเข้าค่ายลูกเสือในโรงเรียนจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมาครับ กูจะเอามันไปมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่7กับสายของคุณทีกันเลยครับสวัสดีครับคุณที
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณทีตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
มาจากราชบุรีครับ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีคุณทีกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังครับเป็นครั้งแรกเลยครับพี่แจ๊ค
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เป็นหลักก็จะเป็นย้อนหลังเป็นหลักครับแต่ก็จะเข้ามาฟังสดบ้างครับเป็นบางครั้งครับ
ฟังสดนี่จบรายการไหมครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยครับสายที่สามที่สี่ก็
ไปแล้ว
หลับแล้วครับไม่ไหว ใช่ครับ
แต่วันนี้อยู่ดึกนิดนึงนะ
ครับผม
พรุ่งนี้ต้องตื่นไป
ทรมานมากเลยพี่แจ๊ค
พรุ่งนี้ต้องตื่นไปไหนไหมอ่ะ
หมูปิ้งกลิ่นลอยมาก เปล่าครับพรุ่งนี้สบายสบายครับ
ทำไมทรมานเรื่องอะไรนะ
กินหมูปิ้งลอยมาถึงปลายสายแล้วครับ
หมูปิ้งที่ไหนแล้วไก่ย่าง
น่ากินมากครับทุเรียนนี่คือแบบ
โอ้โห
ทรมานคนนอนดึกมาก
อย่าไปหาทำนะก่อนนอนอย่าไปกินนะเดี๋ยวจะอ้วน มาคุณทีมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่องที่จะมา เล่าต่อไปนี้ครับมันย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนถูกไหม
ใช่ครับ
ชื่อของโรงเรียนไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ
ครับผม
นะฮะกูจะเอามันไปเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ครับคุณที
เรื่องราวที่จะเล่านะครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีพี่แจ็คอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับ
สวัสดีครับ
ครอบครัว The Ghost Radio ทุกๆคนนะครับ
ครับผม
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ ค่อยๆเล่าสบายๆไม่ต้องรีบนะ
ครับผม
ได้ครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ผ่านมาประมาณ10 ปีได้แล้วครับตั้งแต่ที่ผมเรียนอยู่ม.ต้นครับ
อืม ครับ
ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์แปลกๆ
อืม
ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของผมหนึ่งครับของผมคนหนึ่งครับ
อืม ครับ
นามสมมุติของเพื่อนนะครับให้ชื่อว่าตั้มละกันครับ
อืม
ตั้มเนี่ยครับก็เป็นเด็กผู้ชายทั่วๆไปเลยครับมีนิสัยร่าเริง แต่ว่าตั้มเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยครับเวลาอยู่กับผมผมจะเป็นคนที่พูดมากกว่าตั้มครับ
ครับ
ผมกับตั้มเนี่ยนะครับรู้จักกันตั้งแต่เข้าเรียนม.1 ครับ
อืม
เหตุการณ์ทั้งหมด ของเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นในกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือครับ
ครับ
เป็นการพักแรมเข้าค่ายที่โรงเรียนนั่นแหละครับ
ครับ
ตอนนั้นนะครับก็คือช่วงประมาณ มัธยมปีที่3ครับม.3 เป็นปีสุดท้ายแล้วก่อนที่จะปิดกองลูกเสือ
อืม
ก่อนที่จะขึ้นม.ปลายครับ เหตุการณ์ในตอนแรกนะครับก็ผ่านไปด้วยดีครับเราเข้าค่ายกันทั้งหมด3วัน2คืนครับ
ครับ
วันแรกๆก็ยังไม่มีอะไรครับก็ปกติดีทุกอย่างเด็กๆทุกคนนักเรียนทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็ร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานครับ
ครับ
เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มาเกิดขึ้นในช่วงเวลาของคืนสุดท้ายที่กำลังจะมีการแสดงรอบกองไฟครับ
ครับ
การแสดงรอบกองไฟเนี่ยนะครับก็เป็นที่น่าตื่นเต้นของนักเรียนนะครับเพราะว่าเราต้องมาช่วยกันคิดคอนเซปต์คิดชุดการแสดงต่างๆหมู่ของผมกับตั้มเนี่ยก็คืออยู่หมู่เดียวกันครับแล้วก็มีเพื่อนๆอีกประมาณ4คนครับ
อืม อืม
พวกเราเนี่ยก็ช่วยกันคิดว่าจะแสดงอะไรในคืนนี้
ครับ
จนเวลาผ่านไปนะครับทุกอย่างที่เราวางแผนกันเนี่ยก็รันไปเรื่อยๆตามแผนเลยครับ
อืม
จนใกล้จะถึงเวลาในการแสดงครับประมาณ สองทุ่มครึ่ง
ครับ
ก่อนที่จะเริ่มการแสดงนะครับตั้มก็ขอแยกตัวออกไปจากเพื่อนๆนะครับบอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งครับปวดฉี่มาก
อืม ครับ
แล้วสักพักเนี่ยครับตั้มก็หายไปสักพักใหญ่เลยครับ จนกำลังจะถึงคิวที่จะต้องขึ้นทำการแสดงแล้วครับ
อืม
ทีนี้ผมกับเพื่อนๆก็ชะเง้อมองหาตั้มแล้วครับเพราะว่าตั้มยังไม่มาสักที
ครับ
จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายเลยครับตั้มก็เดินมาพอดีครับทันเวลาพอดี
อืม
แต่ว่าตั้มเนี่ยดูเปลี่ยนไปจากเมื่อตอนกลางวันมากครับ
อืม
ตั้มเนี่ยเดินเหมือนคนเหม่อลอยดูเหนื่อยๆเพลียๆทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลาที่ต้องทำการแสดงแล้ว
ครับ
ในระหว่างที่ทำการแสดงอยู่นะครับ ทุกคนก็สังเกตเห็นว่าตั้มเนี่ยดูเหมือนจะเล่นแข็งๆแปลกๆเหมือนจำบทไม่ค่อยได้
อืม ครับ
ทั้งที่ตั้มเนี่ยเป็นตัวหลักในการคิดบทคิดฉากแล้วก็ออกแบบต่างๆครับ
อืม
เมื่อทำการแสดงได้สักครู่หนึ่งครับจู่ๆตั้มเนี่ยก็ เหมือนเป็นลมหมดสติไปเลยครับ
ครับ
ล้มลงไปต่อหน้าเพื่อนๆทุกคนผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยตกใจมากแล้วก็ต้องเข้าไปพยุงพาตั้มเนี่ย เข้าไป นอนพักที่ห้องพยาบาลครับ
อืม
ไม่นานนะครับตั้มก็ตื่นขึ้น แล้วก็บ่นกับเพื่อนๆว่าเจ็บไหล่มากๆ
ครับ
เจ็บมากเจ็บชิบหายเลยใครแกล้งกูวะ
อืม
ตั้มก็ถามเพื่อนๆนะครับแต่ว่าผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ได้ตอบแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่าตั้มเนี่ยคงล้มแล้วก็ไหล่น่าจะไปกระแทกกับพื้นครับ
อืม ครับ
ก็เลยช่วยกันพาตั้มเนี่ยพยุงขึ้นไปบนห้องนอนครับที่เป็นห้องพัก ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าห้องพักเนี่ยก็คือห้องเรียนธรรมดาเลยครับที่อยู่บนอาคารเรียน
ครับ
เป็นอาคารเรียนไม้นะครับพื้นไม้ ห้องเรียนก็เป็นห้องเรียนธรรมดาครับแต่ว่าย้ายโต๊ะย้ายเก้าอี้ต่างๆไปไว้ข้างนอกห้องครับ
อืม
แล้วก็มีที่นอนยางปิกนิกเล็กๆอะครับพี่แจ็ค
ครับ
ปูเรียงรายอยู่รอบๆห้องครับเว้นตรงกลางห้องเอาไว้เท่านั้นเองครับ
อืมอืม
พอขึ้นไปถึงห้องพักนะครับด้วยความที่ตอนนั้นน่ะมันดึกมากๆแล้ว ประกอบกับพวกเราอ่ะ ฝึกกันมาทั้งวันละครับแล้วก็เหนื่อยมากๆก็เลยแยกย้ายกันไปนอนครับที่ใครที่มัน
อืม
แต่ตั้มเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่ครับดูกระสับกระส่าย
อืม
แล้วก็ดูร้อนดูอึดอัด ตั้มเนี่ยก็เลยลากที่นอนของตัวเองนะครับไปปู ตรงที่ว่างตรงกลางห้องครับ
ครับ
เวลาผ่านไปราวๆสักเที่ยงคืนครับทุกคนหลับหมดแล้วครับ
อืม
แต่ว่าก็ต้อง สะดุ้งตื่นกับเสียงของตั้มครับ
ครับ
ตั้มเนี่ยร้องครางออกมาครับอาการเหมือนคนเป็นไข้ไม่สบาย
อืม
แล้วก็ตัวร้อนมาก เสียงดังมากๆเลยครับเพื่อนๆก็เลยไปสะกิดแล้วก็ถามว่าไอ้ตั้มเองเป็นไรวะ มันก็บอกว่าปวดไหล่กับปวดข้อเท้ามากปวดมากไม่รู้เป็นอะไร แล้วตั้มนะครับมันก็ย้อนถามพวกผมว่า พวกมึงได้ยินเสียงอะไรไหม
อืม
เสียงใครลากอะไรอยู่รอบๆห้องเนี่ย
อืม
เสียงดังคลืด คลืด คลืด เพื่อนๆกับผมก็ทำหน้างงครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม
แต่เสียงที่ตั้มเนี่ยได้ยินเนี่ยบอกว่ามันแทรกเข้าไปในโสตประสาทเลยครับมันทำให้ตั้มเนี่ยตั้มรู้สึกปวดหูแล้วก็ปวดหัวมากเลยครับ
อืม
จนพวกเราเห็นว่าตั้มเนี่ยถ้าจะอาการไม่ดีแล้ว
อืม
เลย ลงไปตามอาจารย์กันครับ พออาจารย์ขึ้นมานะครับสิ่งแรกที่อาจารย์ถามก็คือ ทำไมให้เพื่อนนอนตรงนี้
อืม
ไม่มีใครบอกหรอว่าอย่าให้นอนตรงกลางห้อง
ครับ
ตอนนั้นทุกคนคือตกใจมากครับรวมถึงอาจารย์ก็ดูมีสีหน้าตกใจเหมือนกันครับ
ครับ
อาจารย์ก็พาตั้มเนี่ยไปนอนพักที่ห้องพักครูครับ แล้วก็รุ่งเช้านะครับเมื่อการเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยจบลงทุกอย่างก็เป็นเหมือนปกติครับทุกคนก็มาโรงเรียนกันตามปกติ
ครับ อืม
ตั้มก็ดูจะอาการดีขึ้นนะคะพี่แจ็คดูจะหายป่วยยิ้มร่าเริงหัวเราะได้เหมือนทุกๆวันที่ตั้มเป็นนะครับ
ครับ อืม อืม
จนพักกลางวันของวันนั้นน่ะ ตั้มก็ถามเพื่อนๆว่าเมื่อคืนก่อนน่ะหมู่ไหนแม่งแสดงเป็นนักโทษวะ
อืม
แต่งตัวเหมือนจัดเลย พวกผมก็งงสิครับพี่แจ็คเพราะว่าคืนนั้นน่ะไม่มีกลุ่มไหนเลยที่แสดงละครหรือว่า
อืม
ทำอะไรเกี่ยวกับนักโทษเลยครับ
ครับ
ตั้มมันก็พูดต่อครับว่ามีดิทำไมจะไม่มีก็กูเห็นพวกแม่งอะ
อืมอืม
แต่งตัวเหมือนชุดนักโทษ
อืม
เป็นผู้ชายครับแล้วก็เหมือนมีโซ่หรือว่าตวนอะไรสักอย่างเนี่ยล่ามที่ขา
ครับ อืม
ทาตัวดำปิดปี่เลยตาแดง
ครับ
นั่งยิ้มอยู่บนต้นไม้ข้างทางครับ
อืม
ในระหว่างทางที่ตั้มกำลังจะไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละครับ
ครับ
ในระหว่างทางที่ตั้มจะไปเข้าห้องน้ำนะครับก็จะเป็นบรรยากาศเป็นลานจอดรถโล่งๆอะครับแต่ว่าจะมีต้นไม้ใหญ่ครับอายุน่าจะประมาณ100
อืม
ปีครับ
ครับ
ขึ้นอยู่ครับตรงระหว่างทางที่จะไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นน่ะ ตอนกลางวันก็ไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านแล้วครับตอนกลางคืนมันก็คงจะน่ากลัวมาก
อืม
ตั้มก็เห็นว่ากลุ่มผู้ชายเหล่านั้นน่ะนั่งอยู่บนกิ่งของต้นไม้ครับ
ครับ
พวกผมก็ยืนยันครับว่าไม่มีใครเลย
อืม
ตั้มก็บอกว่าต้องมีดิกูยังจ้องมันตั้งนาน
อืม
ถึงได้กลับมาหาพวกมึงช้าไงเสียดายกูไม่ได้ดูตอนพวกมันแสดงเป็นลมไปก่อน
อืม
จำอะไรไม่ได้เลยครับ
อืม
ผ่านไป ก็ไม่มีใครสนใจเรื่องที่ตั้มพูดนะครับคิดว่าตั้มคงจะไม่สบายแล้วก็เพ้อ
ครับ
เพื่อนๆอ่ะก็ ปกติเลยครับก็เฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้
อืม
ตั้มก็ดูร่าเริงจนผ่านไปสัก2 วันครับ
ครับ
ตั้มก็เริ่มไม่มาโรงเรียนครับพี่แจ็ค
ครับ
จน วันเข้าวันที่3ครับ นับจากวันที่การเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยจบลง
อืมอืม
เช้าวันนั้นนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาเข้ามาแจ้งในคาบโฮมรูมครับ
ครับ
ว่า ตั้มได้เสียชีวิตแล้วครับ
เฮ้ยฮะ ตายเลยเหรอ
ใช่ครับทุกคนอึ้งครับทุกคนฮะแบบพี่แจ็คเลยครับ
เออ
เพื่อนๆที่สนิทกับตั้มบางคนถึงกับร้องไห้เลยครับพี่แจ็ค
เออ
ตกเย็นวันนั้นนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็รวมตัวกันไปช่วยงานศพของตั้มครับแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาก็ไปด้วยครับ
เออ เออ
หลังจากที่พระสวดจบแล้วนะครับอาจารย์ก็ได้เข้าไปนั่งคุยกับแม่ของตั้มครับแล้วก็สอบถามว่า
อืม
สาเหตุที่ตั้มเสียชีวิตเนี่ยเพราะอะไรตั้มเป็นอะไร
ครับ
แม่ของตั้มนะครับก็ได้เล่าว่าหลังจากที่ตั้มกลับมาจากโรงเรียนนะครับ
อืม
ก็ไม่พูดไม่จากับใครเลยครับพี่แจ็คหลบหน้าไม่ยอมสบตา
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมกินข้าวครับเอาแต่นอนอยู่ในห้อง
อืม
แล้วก็ไม่สบายครับตัวร้อนลุ่มๆเอาแต่ร้องโวยวายครับว่ากูเจ็บขากูเจ็บขามาก
อืม
มึงเห็นกู กูจะเอามึงมาอยู่กับกู แล้วก็บริเวณรอบข้อเท้าของตั้มนะครับ ก็มีรอยเหมือนถูกอะไรรัดก็ไม่รู้ครับ
อา
รอบข้อเท้าเลยแล้วก็บวมแดง
อา
บวมขึ้นเรื่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆครับ จนคืนวันพระครับ เป็นคืนที่ตั้มจะเสียชีวิตนั่นแหละครับ
ครับ
ตั้มได้เกิดอาการชักครับพี่แจ็คเพราะว่าตั้มเนี่ยน่าจะมีไข้สูงมากน่าจะตัวร้อนมาก
อืม อืม อืม
พ่อกับแม่ของตั้มเนี่ยก็จะพาตั้มไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับ
อืม
แต่ว่าตั้มเนี่ยไม่ยอมไปครับเอาแต่กอดเสาบ้านครับ
ครับ
กอดเอาไว้แน่นเลยครับแล้วก็ไม่ยอมที่จะขยับตัวออกจากห้องเลย
อืม
พ่อของตั้มเนี่ยครับก็เลยพยายามจะดึงตั้มแล้วก็ล็อกตัวให้ขึ้นรถไปโรงพยาบาล
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ตั้มเนี่ยเอาแรงมาจากไหนนะครับปกติตั้มเนี่ยจะเป็นคนตัวเล็กๆครับพี่แจ็คผอมๆผอมๆตัวเล็กๆครับแต่ไม่รู้ว่าคืนนั้นเนี่ยตั้มเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนสะบัด
อืม
พ่อกับแม่กระเด็นเลยครับ
อืม
แล้วก็พูดว่าอย่ามายุ่งกับกูมึงเห็นกู กูจะเอามึงไป
อืม
จากนั้นตั้มก็ทรุดตัวลงกับพื้นครับ แล้วสิ่งที่ไม่ คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ
อืม
ตั้มเอาหัวโขกกับเสาบ้านอย่างแรงครับ
ครับ
กะโหลกศีรษะยุบครับเสียชีวิตกระทันหันครับ
อืม
ทุกคนตกใจมากครับแม่ของตั้มเนี่ยร้องไห้จนเป็นลมไปเลยครับ
ครับ อา
พวกผมที่นั่งอยู่กับอาจารย์แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวที่แม่ของตั้มเล่าให้ฟังนะครับก็ตกใจมาก
ครับ
แล้วก็หลังจากที่งานศพของตั้มเนี่ยผ่านไป
อืม
อาจารย์ที่ปรึกษานะครับก็ได้มาเล่าว่า
ครับ
ที่ตอนแรกเนี่ยที่ไม่ให้ตั้มนอนตรงกลางห้องอ่ะ
อืม
ก็เพราะว่า ตรงกลางห้องนั้นของอาคารเนี่ยเป็นขื่อครับ
ครับ
ตามความเชื่อก็คือแบบว่าคนที่นอนใต้ขื่ออาจจะฝันร้ายไม่สบายหรือว่าเจ็บป่วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็พวกผมเนี่ยก็เลยได้เล่าเรื่องที่ตั้มเห็นนักโทษบริเวณต้นไม้ทางไปเข้าห้องน้ำให้อาจารย์ฟังครับ
อืม อืม
อาจารย์ก็ทำสีหน้าตกใจมากเลยครับ
อืม
แล้วก็อาจารย์ก็เงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วก็พูดว่า นายตั้มคงโดนแล้วแหละ
อืม
อาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
สร้างทับป่าช้าเก่าของวัดครับพี่แจ็ค
อืม
แล้วก็บริเวณลานจอดรถที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับที่ตั้มเดินผ่านเนี่ย ก็เคยเป็นแดนประหารมาก่อนครับ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับโรงเรียนเนี่ยมีที่ดินติดกับเรือนจำครับ
อืม
คนรุ่นอาจารย์หรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ครับจะรู้จักกันดี ว่าเมื่อตอนที่เรียนอยู่ในอาคารเรียนนะครับประมาณชั้น3ชั้น
อืม อืม
4ถ้ามองผ่านหน้าต่างลงไปนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นนักโทษถูกซ้อมถูกทารุณนะครับ
อืม
หรือไม่ก็ใช้ทำงานอย่างหนักอะครับ
อืม
จนเรือนจำที่ว่าเนี่ยครับ
อืม
ย้ายไป ทางเรือนจำเนี่ยทางกรมราชทัณฑ์ก็เลยมอบที่ดินส่วนหนึ่ง
ครับ
ให้กับโรงเรียนครับซึ่งก็คือแดนประหารครับ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามีนักโทษกี่คนหรือว่ากี่รายกี่ดวงวิญญาณนะครับที่ต้องโดนประหารโดนยิงเป้านะตรงนี้ครับ
อืม อืม
ที่ดินอีกส่วนหนึ่ง ข้างๆเรือนจำนะครับ ก็กลายเป็นสวนสาธารณะข้างๆโรงเรียนไปแล้วครับ
ครับ
เรื่องราวเหมือนจะจบเพียงเท่านี้นะครับจนกระทั่ง การทำบุญครบ100 วันของตั้มมาถึงครับ
อืม
เพื่อนๆเนี่ยก็รวมตัวกันไปครับรวมตัวไปช่วยบ้านงานนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาก็ไปด้วยครับ
อืม
ก็พ่อกับแม่ของตั้มเนี่ยก็คุยกับอาจารย์ถามอาจารย์นู่นนี่นั่นสารทุกข์สุขดิบอะครับด้วยความเป็นแบบว่า
อืม
ชุมชนบ้านนอกด้วยครับเราก็จะสนิทกัน
ครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ที่ตั้มเสียไปเนี่ย พ่อกับแม่ของตั้มก็ได้ปิดห้องนอนของตั้มไว้ปิดตายเลยครับพี่แจ็ค
อืม
ไม่มีใครอยู่เหมือนเป็นห้องเก็บของนะครับ
ครับ
แต่ในทุกๆคืนวันพระหรือว่าวันโกนเนี่ย จะได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ในห้องครับ
อืม
เสียงกุกกักกุกกักกุกกัก เสียงแล้วก็มีเสียงประหลาดคล้ายๆเหมือนโลหะอะไรสักอย่างหนึ่งกระทบกับพื้นกระดานบ้านนะครับด้วยความพื้นเป็นพื้นกระดานไม้ครับ
อืม ครับ
ก็จะได้ยินเสียงชัดก็เสียงคล้ายกับ เหมือนตรวนล่ามนักโทษหรือว่า
อืม
อะไรสักอย่างอยู่ครับคลืดคลืดคลืดเหมือนที่ตั้มเคยเล่าให้กับพวกเพื่อนๆฟังครับ
อืม ครับ
ในระหว่างที่กำลังถวายอาหารเพลให้พระนะครับ ก็มีหลวงตารูปหนึ่งครับเป็นหลวงตาแก่ๆครับ
อืม
ท่านก็ลุกออกมาจาก ที่ถวายภัตตาหารนะครับแล้วก็ตรงมาที่พ่อกับแม่ของตั้ม
ครับ
แล้วก็ชี้ไปที่ห้องของตั้มครับว่า
อืม
ลูกอะไปไม่ได้นะเขายังอยู่
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าเขาห่วงหรือว่าเองทำอะไรไม่ถูกต้องนะแต่เขาไปไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็หลวงตาก็พูดอีกครับว่า เขาเจอกันที่ไหนตอนนี้เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
ประโยคนี้นะครับทำให้พ่อกับแม่ของตั้มเนี่ย แวบขึ้นมาในสมองเลยครับว่า ดวงวิญญาณของตั้มเนี่ยยังอยู่ในบริเวณโรงเรียนครับ
อืม
ก็เลยนิมนต์หลวงตารูปนั้นนะครับไปเหมือนทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของตั้มอะครับ
ครับ ครับ
ตามความเชื่อนะครับ
ครับ
เมื่อไปถึงนะครับหลวงตาก็บอกว่าหลวงตาเนี่ยอาตมาช่วยอะไรไม่ได้หรอกโยม
อืม
เราไม่รู้ว่าลูกโยมอะไปทำอะไรไว้
อืม
เขาเลยมาทวงถาม
ครับ
จังหวะนั้นเองนะครับ เพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทกับตั้มมากๆชื่อว่าไอ้ปาล์มครับ
อืมอืม
ไอ้ปาล์มเนี่ยมันก็พูดเสียงดังขึ้นมาเลยว่า ไอ้ตั้มเนี่ยมันฉี่ตรงโคนต้นไม้นี้แน่ๆเลยครับ
อ๋อ
ตอนนั้นนะครับ พอเรานึกย้อนไปในช่วงเวลาที่กำลังเข้าค่าย
ครับ
ตอนนั้นช่วงเข้าค่ายเนี่ยห้องน้ำหลังตึกที่มันต้องผ่านทาง ต้นไม้เนี่ยไป
อืมอืม
มันยังใช้ไม่ได้ครับพี่แจ็ค
ครับ
เขามีช่างมาซ่อมกันอยู่ครับ
อืม
แล้วมันก็เหมือนเป็นแคมป์ก่อสร้างนะครับแคมป์คนงานเขาก็จะล้อมสังกะสีมันไม่สามารถเข้าน้ำได้ครับ
ครับ
ทุกคนก็เลยคิดว่าต้องเป็นอย่างที่ไอ้ปาล์มพูดแน่ๆก็คือ
อืม
ปาล์มเนี่ยน่าจะได้ฉี่ตรงบริเวณใต้ต้นไม้เนี่ยแหละครับ
อืม
เหมือนเป็นการลบหลู่หรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับ
อืม
หลวงตาก็เลยทำพิธีครับกรวดน้ำตรง
อืม
โคนต้นไม้นั้นนะครับ
ครับ
หลังจากที่ พิธีเนี่ยเสร็จสิ้นลงนะครับ พ่อกับแม่ของตั้มเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงในห้องของตั้มอีก
อืม ครับ
แต่ว่าเรื่องราวของ ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังไม่จบนะคะพี่แจ็ค
อืม
เพราะว่า โรงเรียนเนี่ยมีโครงการที่จะทำอาคารเรียนใหม่ครับ
ครับ
แล้วก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้พื้นที่บริเวณต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนะครับ
อืม
โรงเรียนก็ได้มีการจ้างเหมือนผู้รับเหมานะครับมาสร้างตึกแล้วก็ได้มีการโค่นต้นไม้นั้นลง
ครับ อืมอืม
โค่นต้นไม้มันนั้นลงนะครับพี่แจ็ค ใต้โคนต้นไม้นั้นมีโครงกระดูกเป็นร้อยเลยครับพี่แจ็ค
อ๋อเหรออ๋อเป็นโครงกระดูกอยู่ตรงนั้น
แต่ว่า
อ่า อ่า
ไม่มีหัวครับ
อ่า
มีแต่ร่างแต่ว่าไม่มีกะโหลกศีรษะสัก
ครับ อืมอืม
ร่างเดียวเลยครับ
อืม
จากนั้นก็เริ่มมีคนงานก่อสร้างแล้วก็
อ่า
ตัววิศวกรผู้รับเหมาเนี่ยเห็นบางสิ่งบางอย่างแปลกๆครับ
อ่า
ทั้งได้ยินเสียงเหมือน โซ่ตรวน แล้วก็มี ผู้รับเหมาบางคนนะครับเปลี่ยนผู้รับเหมาเยอะมากเลยครับเพราะว่าเหมือน
อืมอืม
คนที่มาทำงานเนี้ยก็เหมือนเป็นไข้ไม่สบายเสียชีวิตบ้าง
ครับ
ประสบอุบัติเหตุรถชนตายบ้าง
อืม
จนผู้รับเหมาคนสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือ
อืม
ตกหลุมเสาเข็มเสียชีวิตเลยครับ
ครับ
สะดุดเหมือนสะดุดเศษเหล็กแล้วก็เสียบกับ เหล็กตรงหลุมเสาเข็มเสียชีวิตเลยครับ
อืม
จนทางโรงเรียนนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องมี
ครับ
พิธีบวงสรวงครับ
อืม
นะตรงจุดนั้นนะครับตรงลานปัจจุบันเนี่ยเป็นลานจอดรถ
ครับ
ซึ่งในอดีตเชื่อว่าเป็นลานประหารเนี่ยครับ
อืมอืม
ทุกอย่างก็เลยรู้สึกเหมือนจะเป็นปกติราบรื่นขึ้นสามารถสร้างตึกสร้างอาคารเรียนได้
อืม อืมอืม
ปัจจุบันที่ตรงนั้นก็ยังเป็นอาคารเรียนอยู่ครับ
อืม
ครับเรื่องราวก็เพียงประมาณเท่านี้ครับพี่แจ๊ค
ครับ อ่าโอเคก็เป็นเหมือนกับที่ ลานประหารแล้วก็เป็นที่ฝังศพด้วยสมัยก่อนเวลาประหารเขาก็ตัดคอไงใช่ไหมศพก็เลย
ใช่ ใช่ครับมันเป็นร้อยร้อยปีเลยครับ
มีแต่ ศพก็เลยมีแต่ร่างแต่ไม่มีหัวแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเอาหัวไปไว้ไหนกันก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเนี่ย
ใช่ครับ
ตั้มไม่ได้แค่ไปนอนใต้ขื่อแล้วเป็นอะไรอย่างนี้หรอกผมก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่เป็นการแค่ไปนอนใต้ขื่อ อ๋อ คือไปปัสสาวะรดตรงต้นไม้แต่ไม่ได้ตั้งใจไงเพราะว่าก็ปวดฉี่อะ แล้วห้องน้ำ
ก็ไม่ไหวแล้วครับพี่แจ๊คห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้
เออ ห้องน้ำก็ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถูกป่ะก็เลยต้องฉี่ใครจะไปรู้มันไม่มีป้ายบอกนี่ว่าเฮ้ยตรงนั้นเนี่ยเป็นอะไรนู่นนี่นั่นแค่มาเตือนมาบอกอย่างเดียวก็ได้นะบางทีแบบโหไม่เห็นจะต้องโหดร้ายถึงขั้นเอาชีวิตกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
นัก ดวงวิญญาณในสถานที่แห่งนั้นเขาคงมีความแบบเครียดแค้นแหละครับ
เออ อืมอืม
แล้วก็บางดวงวิญญาณเนี่ยเขายังไม่หมดวาระกรรมของเขามั้งพี่แจ๊ค
อืม ครับ
บางคนตามคำสั่งศาลเขาโดนพิพากษา200-300
อืม
ปีแล้วเขา
อืม
อายุขัยไม่ถึงอะครับเขาก็ต้องใช้
อืมอืม
หนี้สินเวรกรรมของเขาจนกว่าจะครบวาระกรรมของเขาแล้วครับพี่แจ๊ค
อืมนะครับอ่ะโอเคโอเคได้คุณทีนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของกูจะเอามันไปนะ
ใช่ครับพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆคุณทีที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณที
ขอบคุณพี่แจ๊คเหมือนกันครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus